โอ้โหน้องมดจ๋าฟาร่าเลยเหรอน้องเกิดทันเหรอจ๊ะ
อุ้ยทันอยู่แล้วพี่ช่วงนี้เขาฮิตย้อนยุคกัน
จริงอ่ะไม่เชื่อเธอชอบเซอร์ไพรส์พี่
จริงๆไม่ทันพี่คืออย่างงี้
ครับ
หนูเนี่ยยังไม่รู้เลยนะว่าเพลงเนี่ยคนร้องชื่ออะไรแต่เพื่อนในแก๊งเนี่ยนะชอบมากคือมันชอบสะสมแผ่นเพลงเก่าคราวนี้เวลาไปปาร์ตี้ไปเล่นบ้านเขาอย่างเงี้ยเขาชอบเปิดเพลงนี้ไอ้เพื่อนๆในแก๊งก็หันมาถามมดไง
อืม อืม อ๋อ ครับ อืม
ว่าผมทรงฟาร่าคืออะไร
อืม
มดเลยต้องมาหาข้อมูลเนี่ยพี่มันบอกว่าเนี่ยผมทรงฟาร่าเนี่ยนะผู้หญิงทำนะคนหันมามองเต็มเลย
อืม เฮ้ยจริงพี่จำได้เอาเข้าจริงตอนเด็กๆเนี่ยคุณยายเล่าให้พี่ฟัง
อืม ค่ะ
คุณยายบอกว่าทรงเนี่ยนะมาจากนางแบบนางเอกละคร
อ๋อ
จากนู่นประเทศอเมริกานู่นชื่อว่าฟาร่าฟอร์เซต
เออ อ๋อ
เล่นเรื่องนางฟ้าชาลีจำได้แม่นเลยแล้วเขาบอกว่าทรงเนี่ยฮิตเท่แล้วสาวๆคนไหนก็ตามที่ใช้ทรงนี้นะจะบอกว่าถือว่าทันสมัยนิยมสาวๆเลยใช้ทรงนี้กันทั่วเมืองเลย
อ๋ออ๋อ ค่ะ โอ้โหอย่าว่าแต่สมัยนั้นพี่พี่รู้ป่ะ
ครับ
สมัยนี้นะสาวๆคนไหนทำผมทรงนี้นะหนุ่มหันมองกันพรึบพรับเรียกว่ามันยังฮิตอยู่เลยอ่ะ
เหรอ
โอ้ยังถึงทุกวันนี้เลยอ่ะ
เออก็เป็นไปได้นะเพราะพี่เชื่อพี่ว่ามันคลาสสิกไปแล้วล่ะต้องให้เครดิตกับคนที่เขาคิดทรงนี้นะแต่พอคิดดูเท่าที่จำได้ทรงนี้ไม่น่าจะทำง่ายนะต้องดัดทำเป็นลอนแล้วทำให้มันเหมือนกับเป็นทรงเหมือนนางเอกอะต้องใช้มืออาชีพอย่างเดียวป่ะไม่รู้นะ
ค่ะ อืมจริง อืม ค่ะ โอ้ยมืออาชีพเปล่าน้องไม่รู้หรอกรู้แต่ว่าวันนี้พี่อาจารย์ขุนจะเอาเจลตัดแต่งทรงผมฟรีมาให้น้อง
อืม จ้ะ มิน่าละหน้าบานเจียวดีใจด้วยนะจ๊ะใช้ของฟรีเนี่ยแต่ไหนๆอาจารย์ขุนมาแล้ววันนี้ก็เชิญอาจารย์มานั่งคุยกันเรื่องนี้ดีไหมทรงฟาร่าเนี่ยว่ามันเป็นยังไง
ใช่ ค่ะ เออ เออดีเหมือนกันนะพี่แต่ก่อนอื่นนะคะทีมงานเขาแอบกระซิบบอกน้องมาว่าเขามี
อืม ครับ ครับ
วี ที อาร์ ค่ะไปสอบถามไอเดียของหนุ่มๆสาวๆเกี่ยวกับความรู้สึกความคิดเห็นเกี่ยวกับทรงผมทรงฟาร่าเนี่ยว่าเป็นยังไงน้องฟังแล้วน้องก็อยากรู้เหมือนกันนะพี่
อืม ครับ อืม อ๋อ เออพี่ก็ชักอยากรู้เหมือนกัน
งั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
ครับ
I went out last night. I'm going out tonight again. Anything to capture your attention.
ผมโซฟาร่า
รู้จักไหม
ไม่รู้จักค่ะ
อ่ะ
ไม่รู้จักค่ะ
ไม่รู้จักนะ
อ่าไม่รู้จักค่ะ
รู้จักไหมคะ
ไม่ทราบค่ะ ผมทรง
ผมทรงฟาร่าค่ะ รู้จักไหมคะ
ไม่รู้จักค่ะ
ไม่รู้จักโอเค
รู้ว่าแบบหรือว่ามันแก่ๆว่ามันเปิดๆอ่ะ ไม่รู้ประมาณนะคะ
โอเค
โซฟาร่ามันแบบตั้งกระบังหรือเปล่าคะ รู้จักค่ะ คุณแม่ชอบทำเมื่อสมัยตอนสาวๆ ค่ะ
Far, but I don't want it.
ยังไม่เคยทำค่ะ
เคยทำค่ะ เวลาไปงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สวยดีก็เคยอยากทำไปลองทำแล้วแต่ว่าไม่เข้า
คือทำเป็นประจำอยู่แล้วค่ะ ก็คือไดร์ไดร์แบบฟาร่าไดร์ volume อะไรพวกเนี้ยค่ะ ก็คือมันเอ่อเวลาทำแล้วแบบมันทำให้รู้สึกว่าเส้นผมมันแบบเออมันสลวยอะค่ะ มันดูแล้วแบบไม่แข็งทื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าปกติเป็นคนผมเส้นใหญ่อยู่แล้ว
ต้องคิดดูก่อนนะคะว่าแบบตอนนั้นเราอารมณ์อยากจะ mood แบบฟาร่าหรือเปล่า
ไม่เคยค่ะม้วนแบบปกติม้วนเอง
You know you're just my type. In your eyes are lock and key to my heart, tempting my confession. And you're a real hot thing, but you know I've got a boy somewhere. So can you?